สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ร้านเตี๋ยวเรือยู๊ธยา เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตรงข้ามวัดทรงธรรมพระประแดง เป็นร้านบรรยากาศสบายๆ จอดรถในวัดได้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวของเขาก็จะมีทั้งหมูและเนื้อ ชามนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่นี่มีน้ำตกต้มยำด้วยนะคะ เสิร์ฟมาร้อนๆ น้ำซุปก็เข้มข้นอร่อยกำลังดี กินไปหลายชามเลยค่ะ แล้วร้านนี้เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะ 8 โมงครึ่งก็เปิดแล้ว ไปตอนเช้านี่ก็คือคนเต็มทุกโต๊ะแล้วค่ะ กินเพลินอร่อยมาก เส้นก็มีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็อร่อยทุกเส้นเลยค่ะ บรรยากาศโดยรวมของร้านก็คือสะอาดสะอ้าน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก น้ำตกต้มยำ หรือแม้แต่ก๋วยเตี๋ยวแห้งยังอร่อยเลยค่ะ ชามนี้เราสั่งเป็นแห้งต้มยำนะคะ อร่อยมากๆเลย ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยจะมีไข่ต้มยางมะตูมมาด้วยค่ะ เกี๊ยวของเขาก็บางกรอบอร่อยกำลังดี กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วต่อกันด้วยขนมถ้วย ขนมถ้วยทำให้เราเห็นสดๆกันตรงนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆ แล้วก็ยังมีพวกขนมของฝากที่ระลึกด้วย ร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 2 หยุดทุกวันจันทร์นะคะ มาสุขกับการกินที่เล่าลี้เตี๋ยวเรือยู๊ธยา สวัสดีค่ะ